องมื้อนี้พามาเลาะเบิ่งป่าเด้อจ้ะเด้อป่าบอแบว่ามันสิออกบ่พามาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดซั่นเด้พ่อใหญ่พามาก็เลยพากัน มาจอดรถเบิ่งพี่เตียวก็เลยเข้ามาว่าป่าแบมันสิมีให้เก็บบ่ปีนี้เบิ่งมันกำลังแตกขึ้นอยู่จ้ะกำลังแตกยอดแตกนี่เบิ่งนี่นี่ล่ะต้นอันบลอเบอรี่เด้อจ้ะเด้อบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าบลอเบอรี่เต็มไปเบิดเลยพากันนั่นอยู่ซื่อๆก็เลยขี่รถมาเล่นป่าพ่อใหญ่เพิ่นเลยว่าพาไปเบิ่งป่าบอแบก็เลยมานี่จ้ะแม่นเบิดเลยนี่ป่าบอเบอรี่มาเบิ่งมันบ่ทันออกดอกดอกมันยังอันนี่อยู่มันกำลังสิออกตูมนี่จ้ะนี่กำลังสิมีตูมมันนี่ตูมกำลังสิแตกนี่กำลังสิแตกเป็นยอดเป็นหยังอยู่หลายอยู่จ้ะถ้าฝนดีปีนี้ก็สิดกคือเก่าล่ะเนาะปีที่แล้วเก็บบ่เบิดปล่อยถิ่มไว้เต็มอยู่น่ะจ้ะพากันมากับมารถเนี่ยล่ะรถทหารพะไยมาเร่งเข่งขังอยู่พ่อใหญ่ว่าข้อยสิพาเจ้าไปเบิ่งป่าบัวแบก็เลยมานำเพิ่นมาก็มีหลายอยู่จ้ะมีหลายมีให้เบิ่งอยู่กำลังสิออกเสียดายเนาะบ่ได้เอาลูกมาเก็บปีนี้ปีที่แล้วก็เจ็บบ่บาดบ่ไหวพุ่นน่ะเป็นแม่นเบิดเลยเด้อจ้ะเด้อแต่ป่าบ่แบเบิดเลยพุ่นป่าบอเบอรี่น่ะจ้ะก็มารถคันนี้ล่ะนี่จอดทางเลิงอยู่นี่แหละป้าพะใหญ่ <laughs> ขึ้นอยู่ทางไอ้นี่เขายิงสัตว์แหม <laughs> ว่าเยอะดูอุ๊บแด่วินดูสิคุยตาแม่ <laughs> รั่วยุ่น <laughs> พากันมารถนี่ล่ะจ้ะสองตาเฒ่าก็มีหม่องจอดรถกว้างขวางอยู่เด้พุ่นน่ะเบิ่งพ่อใหญ่อยู่เทิงห้างเขา <laughs> ยิงสัตว์ <laughs> อยู่เทิงห้างเขายิงสัตว์ <laughs> ถ่ายรูปใส่ มีแต่ป่าเด้อจ้ะเด้อทั้งป่าเห็ดป่าแบ เต็มอยู่ ทางเข้ามา <laughs> ส่งอันนี้มาให้ <laughs> พ่อใหญ่อยู่เทิงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> จบคลิปไว้แค่นี้แหละนะจ้ะเนาะพามาชมป่าจ้าสวัสดีจ้า <laughs> ลงมาแล้ว